สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาชวนปลูกเตยหอมกันนะครับ วิธีปลูกก็ไม่ยากนะครับ เพียงเราแค่ไปหาต้นพันธุ์นะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้ จากนั้นก็ตัดนะครับ แล้วก็ดึงรากดึงใบเหลืองๆมันครับออก เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ นำไปปลูกได้เลย แต่ถ้ายังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็สามารถนำไปแช่น้ำไว้ก่อนได้นะครับ แต่ส่วนผมเนี่ยปลูกเลยก็ไม่ได้แช่น้ำ สถานที่ที่เราควรจะปลูกนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เอ่อน่าจะมีความชื้นแฉะสักนิดหนึ่ง ส่วนผมก็จะมาจะนำมาปลูกตรงที่ มีน้ำไหลผ่านนะครับ ตรงนี้น้ำจะเป็นน้ำอาบนะครับ ซึ่งผมต่อท่อมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่มีแห้งเลยนะครับ ทั้งปี เพราะว่าเราอาบน้ำทุกวันนั่นเอง วิธีปลูกก็เหมือนเดิมครับง่ายๆ ขุดหลุมนะครับ แล้วก็ใส่ดินใบไม้ที่ทำไว้นะครับ จากนั้นก็ปลูกปกติได้เลยนะครับ แล้วก็กลบดินให้แน่นๆนิดนึง นะครับ บางท่านนะครับอาจจะมีปลูกตายบ้างนะครับ เนื่องจากว่าดินบางที่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจรดน้ำมันเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้ดินแห้งนะครับ บางทีของง่ายๆนะครับ อาจจะก็ตายได้เหมือนกันนะครับ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมผมก็นำขี้เลื่อยนะครับ เอามากลบไว้เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ไม่ให้ ใบเตยมันแห้งนะครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยผมจะปลูกนะครับ แต่ว่าจะไม่รดน้ำเลยนะครับ จะรดน้ำครั้งเดียวก็คือครั้งแรกเท่านั้นเอง เพราะงั้นในขี้เลื่อยก็จะช่วยรักษาความชื้นได้เป็นอย่างดี ก็เป็นอันว่าปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่ามันเป็นรัง รังที่น้ำไหลนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการรดน้ำปกติเลยนะครับ หลังจากปลูกเสร็จแล้ว การรดน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มความชื้นให้มันนะครับ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยไปรัดรากมากยิ่งขึ้น เพื่อใบเตยเนี่ยจะได้ไม่ตายนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนี้ไปก็แค่เฝ้าดูการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกนะครับ ก็ควรจะรดน้ำทุกวันนะครับ แต่ส่วนผมปลูกตรงทางน้ำไหลนะครับ ก็จะไม่รดน้ำแล้วนะครับ ก็จะรอให้มันโตโดยปกตินะครับ สี่ห้า เดือนผ่านไปนะครับ ก็งามอย่างนี้เลยครับ ผมลืมไปเลยนะครับ ว่าปลูกใบเตยไว้ เพราะว่ารดน้ำครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้สนใจเลย เห็นไหมครับ ก็จะงามมากเลย เนื่องจากว่าเราใส่ดินใบไม้ลงไปนะครับ แล้วก็เอาขี้เลื่อยโปะลงไป ผมเวลาผ่านไปมันย่อยสลายนะครับ มันก็จะงามใบเตยก็จะเขียวนะครับเนี่ยเราไม่ได้สนใจก็กลายเป็นที่อยู่ของหอยไป ใบเตยนะครับเป็นพืชอีกชนิดนะครับที่ทุกบ้านควรมีนะครับ เพราะว่ามีแล้วไม่ได้ใช้ก็ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ ก็ใบเตยนะครับ ก็การใช้งานก็หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดใช้กันเลยนะครับ วันนี้ ก็เริ่มจากตัดใบที่มีความเขียวนะครับ ความมี มีความเขียวแก่นิดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มีความหอม แล้วก็มีสีที่เข้มนั่นเอง นะครับ อ่าอันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูครับว่าทำอะไรได้บ้างในช่วงเวลาสั้นๆนะครับในอากาศที่ฝนตกๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็อันดับแรกก็นำมาเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวกันเลยนะครับก็สามารถนำไป นึ่งข้าวเหนียวใส่น้ำนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เอามาพับนะครับเอาไปใส่ในรถหรือใส่ในห้องนะครับ ด้วยแล้วก็ ผมจะทำน้ำใบเตยด้วย การทำน้ำใบเตยก็ทำง่ายๆครับใส่น้ำตาลใส่ใบเตยลงไปนะครับแต่ว่าถ้าจะให้สีมันสวยเนี่ยก็ปั่นใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อจะได้สีสวยน่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว การจะให้ใบเตยหวานอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเลี่ยนๆไปนิดนึงผมก็จะบีบมะนาวนะครับเพิ่มวิตามินซีเข้าไปก็จะทำให้น้ำใบเตยเนี่ยมีความอร่อยและก็มีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปแล้วก็ไปทำ สังขยาใบเตยกันสักหน่อยนะครับ ก็เอาปั่นนะครับก็ใส่ไข่ใส่กะทินะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับก็คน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 เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบเตยนะครับใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำขนมทำเล็กๆน้อยๆทำอาหารคาวไม่ว่าจะเป็นไก่ห่อใบเตยหรืออะไรต่างๆนะครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับปลูกติดบ้านไว้เผื่อเราได้ได้ใช้นะครับอย่างน้อยๆต้มน้ำเอาไว้ดื่มให้พอชื่นใจก็ยังดีนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับมื้อนี้ ของกินเล่นยามเช้าในวันฝนตกๆนะครับ ก็ น่าทานไหมครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับ ปลูกใบเตยไว้ที่บ้านกันนะครับเพื่อจะได้ไปใช้งานกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ